สะพัดเขมรโป๊ะสอดแนมไทย แอบติดกล้องส่องปราสาทตาเมือนธม หน่วย RDF สอย ตัดสัญญาณ ลาดตระเวนที จากกรณีเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ปราสาทตะเมือนธม ตำบลตะเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวาย หลังจากที่หญิงชาวกัมพูชาตะโกนใส่ทหารไทยว่าล้ำเส้นเข้าไปในเขตประเทศกัมพูชา และมีการทะเลาะกันเสียงดัง ทำให้ทหารไทยและทหารกัมพูชาที่อยู่ในจุดนั้นต้องเข้ามาห้าม แต่เหตุการณ์ลุกลาม ทหารกัมพูชาเกือบหนึ่งกองร้อย ได้วิ่งเข้ามาในบริเวณฝั่งไทย ตรงบันไดทางขึ้นปราสาทตะเมือนธม ทางด้านทหารไทยก็ได้เข้าไปอยู่ในจุดดังกล่าวด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่า มีการผลักอกกัน ตะโกนโวยวาย พร้อมไล่ให้ทหารออกไป คาดว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้น เจ้าหน้าที่ทหารไทยจึงได้ให้นักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวกัมพูชา รีบออกจากบริเวณพื้นที่ทันที ต่อมาภายหลัง เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาพูดคุยกันเสร็จจนเป็นที่เข้าใจ เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้เปิดพื้นที่เข้าชมตัวปราสาทปกติ ล่าสุด ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพวงจรปิดที่ถูกติดอยู่บนต้นไม้ และอ้างว่าเป็นกล้องที่ทางทหารเขมรนำมาติดไว้เพื่อสอดแนมทหารไทย โดยทางผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความบอกว่า หลังเหตุการณ์หลานสาวนโรดมตะคอกใส่ทหารไทย จนมีคำสั่งเตรียมกลับเข้าบังเกอร์ด่วน แตกตื่นเคลื่อนย้าย เพราะมีคำสั่งฝั่งเขมรให้ลงไปเอาปืน เมื่อคืนที่ผ่านมาทหารเขมรแอบปีนต้นไม้ ติดกล้องวงจรปิดบนต้นไม้ส่องดูการเคลื่อนไหวของทหารไทย แฮชแท็ก ข่าวดงรักนิว ซึ่งจากการตรวจสอบ เรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามีการติดกล้องจริงหรือไม่ แต่การกระทำนี้ถ้าเกิดขึ้นจริง ถือเป็นหนึ่งในยุทธวิธีด้านข่าวกรองและสอดแนมเชิงลึก ที่มีรายงานในระดับไม่เป็นทางการ และอาจเกี่ยวข้องกับสถานการณ์จริงในพื้นที่พิพาทชายแดน จากรายละเอียดเหตุการณ์ตามรายงาน และการประเมินข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับพฤติกรรมนี้ มีรายงานจากฝ่ายไทยบางช่วงว่า ทหารกัมพูชามีพฤติกรรมลักลอบเข้ามาในเขตป่าใกล้แนวชายแดน เพื่อทำการสอดแนม พบกล้องวงจรปิดแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือกล้องซ่อนติดตั้งตามต้นไม้ในพื้นที่สูง หรือที่บังสายตา จุดที่ถูกสังเกตว่ามีความพยายามติดกล้องได้แก่ เนินลาดต่ำหรือชายป่า รอบปราสาทตะเมือนธม ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ใกล้เขตชายแดนมาก เป้าหมายการติดกล้องบนต้นไม้ก็คือ สอดแนมการเคลื่อนไหว ตรวจสอบจำนวนกำลังพลไทย เส้นทางลาดตระเวน และกิจกรรมในค่ายแนวหน้า รวบรวมข้อมูลการวางกำลัง กล้องช่วยบันทึกตำแหน่งป้อมยาม รถลำเลียง และทิศทางการเคลื่อนที่ วางแผนยุทธวิธีใช้ข้อมูลจากกล้อง เพื่อตัดสินใจว่าจะเสริมกำลังตรงไหน หรือประเมินระดับการเตรียมพร้อมของไทย ส่วนปฏิกิริยาของฝ่ายไทยก็มีข้อมูลว่า ทั้งหน่วยลาดตระเวนชายแดนไทย โดยเฉพาะร้อยรอหก ศูนย์สองหนึ่ง หรือหน่วย RDF มีการตรวจค้นกล้องลักษณะนี้ และนำลงมาตรวจสอบ มีรายงานว่าไทยแจ้งผ่านช่องทางทูตมาว่า หากพบการติดกล้องล้ำเขต จะถือเป็นการละเมิดอธิปไตย การลาดตระเวนในป่ารอบปราสาทถูกเพิ่มความถี่ พร้อมใช้เครื่องรบกวนสัญญาณ หรือระบบตรวจจับภาพความร้อน เพื่อป้องกันการแทรกซึม พฤติกรรมเช่นนี้ แม้ไม่ใช่การรุกรานทางทหารโดยตรง แต่ถือเป็นการสอดแนมและก่อกวนทางยุทธวิธี ซึ่งหากไม่มีการควบคุม อาจนำไปสู่ความตึงเครียดระดับสูง โดยเฉพาะพื้นที่รอบปราสาทตาเมือนธม เป็นพื้นที่ทับซ้อนบางส่วน ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ทำให้การปฏิบัติทุกอย่าง ต้องอาศัยความรอบคอบและเจรจาร่วมกัน ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ